สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยู่ในหลายกลุ่มหลายกลุ่มของ Facebook อะค่ะ แล้วคราวนี้มีบางกลุ่มเท่านั้นที่เรามักจะเข้าไปบ่อยนะคะ ซึ่งการที่เราอยู่หลายกลุ่มค่ะทำให้เราค้นหายากนะคะ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาดูวิธีการปักหมุด ให้กับกลุ่มของ Facebook ที่เราเข้าไปบ่อยนะคะ หรือว่ากลุ่มที่เราเห็นว่ามีความสำคัญนะคะ ให้ปักหมุดมาอยู่ต้นๆของ Facebook ของเราเพื่อง่ายต่อการเข้าใช้งานนะคะอย่างแรกเลยก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Facebook นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ มาอยู่หน้าหลักตรงนี้ใช่ไหมคะ วิธีการเข้าไปที่กลุ่ม Facebook ของเรามีด้วยกันอยู่สองวิธีนะคะ ก็คืออย่างแรก ให้มาที่ขีดสามขีดด้านบนนะคะ ถ้าเป็น iPhone เขาก็จะอยู่ด้านล่าง ให้คลิกตรงนี้นะคะ อ่า เราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ กลุ่มตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็คือกลุ่มต่างๆของเราตรงนี้ค่ะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้แบ็กออกไปก่อนนะคะ ให้มาให้มาที่หน้าหลักนะคะ เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่เป็นรูปคนสามคนตรงนี้ค่ะ ก็คลิกตรงนี้นะคะ อ่า เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นวิธีการเข้ากลุ่มแบบที่สอง อ่า เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปักหมุดกันเลยค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะลองปักหมุด เป็นตัวนี้นะคะ กลุ่มนี้นะคะ คนรักจากเย็บผ้าตรงนี้ค่ะ เมื่อมาถึงหน้ากลุ่มตรงนี้แล้ว เพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ จุดสามจุดด้านบน ให้คลิกตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็เครื่องมือเขาก็จะขึ้นมาให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ ปักหมุด ติ๊กเลยนะคะ อ่า ระบบก็จะบอกว่าปักหมุดกลุ่มนี้แล้ว ก็ออกไปนะคะ ให้เพื่อนๆมากดรีเฟรชรอบนึงก่อนนะคะ แล้วก็เลื่อนมาจะเห็นว่าเขามาอยู่มาอยู่ต้นๆของกลุ่มแล้วนะคะ คือเดี๋ยวสักพักอะค่ะ เขาก็จะมีตัวหมุดขึ้นมาให้เราตรงนี้ค่ะ อาจจะช้าหน่อยนะคะ อาจจะลองออกจากแอปนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ลองเข้าใหม่นะคะ อ่า เท่านี้ค่ะ ก็จะเห็นตรงหมุดตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ ส่วนวิธีการยกเลิกก็ง่ายๆเลยค่ะ ให้มาที่กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาที่จุดสามจุดด้านบนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะคะ ปักหมุด ตรงนี้เป็นสีชมพูให้เอาออกนะคะ ให้ติ๊กออกเขาก็จะเป็นสีเทาเหมือนเดิมค่ะ อ่า ระบบก็จะบอกว่าได้ปักหมุดกลุ่มนี้แล้วใช่ไหมคะ อ่า back ออกไปนะคะ แล้วก็ refresh ไปรอบหนึ่ง ก็จะเห็นว่ากลุ่มที่เราปักหมุดเมื่อกี้ค่ะ เขาก็จะเลื่อน มาอยู่ตามที่เราเข้ากลุ่มตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการปักหมุดให้กับกลุ่มที่เราเข้ามาใช้งานบ่อยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ